อัดคลิปได้ไหมพี่อัดคลิปอะไรจ้าอัดได้เลยตามสบายเลยจ้า หมายถึงจะเอาอะไรเอาหน้าฉันไปใส่เหรอ ฉันไม่สวยลูกคนเนี้ยเอาใส่ได้จ้ะ อัดได้เลยค่ะ
โอเค สวัสดีครับคุณดูวันนี้ผมจะมาเล่นกับพี่นุ่นนะครับ เออคือเขา stream อยู่ใช่ปะทีนี้ผมก็ไปเจอมา แล้วผมก็เข้าห้องทันนะครับ อืม ถ้าเขาไม่ ถ้าพี่ ถ้าพี่เขาไม่เตะออกก็คงเข้าไม่ทันนะครับ แต่ วันนี้ผมว่าผมจะมาเล่นอะไรวะ กูชิออนนะครับ แต่ มันมีอะไรเกิดขึ้นนิดหนึ่งครับ เพื่อนแบนนะครับ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับ มาจับฮันโชเลยแล้วกัน โอ้โห ตัวเท่นะครับ อืม ตัวแอคเหมือนกัน ตัวนี้ก็ มาจะแอคตัวนั้น แต่เพื่อนแบนแล้ว กูชิออนผม งั้นผมก็จับฮันโชเลยแล้วกัน จะเป็นยังไง ไปดูกันในเกม โอเค ตัดเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับทุกคน ผมก็จะมาเอา buff อันนี้เนี่ย buff อะไรวะ เรียกว่า buff ฟ้านะครับ ผมเรียกว่า buff ฟ้านะครับ เออ ตอนแรกว่าจะไปเอา ฝั่งของศัตรูนะครับ แต่ว่ามันไม่มีเพื่อนตามมา กลัวตาย กลัวแจกไง ก็เลย มาเอาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย แล้วก็มีคนมาวาร์ปด้วยเมื่อกี้เนี่ย ถามว่าหล่อเท่ไหมก็หล่อเท่กันแหละ แต่ว่ามันไม่เท่ากูชิออนนะนะ กูชิออนมันเท่กว่าไง อืม ฟาร์มตรงนี้แล้วผมก็จะมาตรงนี้เลยนะครับ buff แดงเลยนะครับ นี่ buff แดงนะครับ ถ้าได้ท่า ได้มา ท่าสามผมก็ไป บวกเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังบวกไม่ได้ครับ กลัวตายไม่ใช่อะไรหรอก ให้ผมช้ายังวะ ช้าเกิน ยังไม่ได้ ท่าสามอยู่เนี่ย ตัดมาภาพนี้ผมก็มาเอาของของศัตรูเลยนะ เนี่ยจะได้ท่าสี่แล้ว อันติมา โอ้โหยังไม่ได้อีกแป๊บนึง งั้นบวกเลยแล้วกัน ได้แล้ว งับแม่งเลย ฟาบงับเข้าไป โอ้ไม่ตาย นิดเดียว ผมงับเร็วเกินเมื่อกี้เนี่ย ผมต้องฟันก่อนครับ ค่อยงับ ถ้าฟันก่อนมันน่าจะตายนะเมื่อกี้เนี่ย ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ไม่ได้จับนานไง เออ ปกติจะเล่นกูชิออน แล้วก็อะไร พวก พวกแทงอะ ฉันมาจะได้เล่นแทงมากกว่า ไม่เป็นไรครับแก้มือนะครับแก้มือ ไม่รู้ว่าจะแบกพี่เขาได้หรือเปล่า ถ้าแบกได้ก็น่าจะดี โอเคครับเราก็ฟาร์มกันต่อนะจ๊ะ นี่คือแยกร่างออกมา มาเอาเต่าเลยนะครับ ให้ลิงมันมาทำไมลิงน้อย ไปเต่ามาตัวนึง ถือว่าโอเคดี ตัดมาจังหวะนี้เดินเข้ามาในป่าก็แยกร่างเลยนะครับเพราะว่าเห็นไอ้นั่นกำลังจะตายนะไอ้ลิงน้อยกำลังจะตายแล้วก็งับเข้าไปอ้าว เพื่อนเพื่อนได้คิวแล้วก็กลับมาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวร่างต้นเราลอยไปแล้วเราก็จะตายนะจ๊ะ เรามาเอาบัฟตรงนี้เลยนะจ๊ะบัฟน้อยๆบัฟอะไรก็ไม่รู้ อาวิจงจะเอากับพี่หรือเปล่าน้อง แต่ว่าคงไม่ไหวหรอก รอให้ได้อันติก่อนนะอันติเหลืออีกห้าวิ มา ใจเย็นเพื่อนงั้นก็งับเลยแล้วกัน แยกร่างออกมา งับเข้าไป ไอ้งับแตกหนึ่ง โอ้โหไอ้นี่ไม่ตายไอ้นี่ไม่ตายอือหืออันตินั่นวะอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าร่างปลอมแตกครับร่างปลอมแตก ก็เลยกลับมาร่างเดิมก็มาฟาร์มต่อ เป็นไร ต้นเกมอ่ะมันสู้ได้อยู่แล้วตัวนี้อ่ะ ก็เอาเต่าเป็นตัวที่สองนะ ไม่รู้ว่าศัตรูจะมาแย่งหรือเปล่าแต่ก็คงไม่มีหรอก ได้มาแล้วสองตัว แล้วก็มาเอาบัฟของศัตรูเลยนะครับ อืม เพื่อนชี้ช่วยหน่อย งับเข้าไป อันนั้นปล่อยไว้นะครับ ไม่ต้องเอาให้หมดนะ ปล่อยไว้ก่อน มาจังหวะนี้เข้ามาในพุ่มแล้วก็แยกร่างขึ้นไปไอ้ตัวนี้ตายแน่นอนหยัด มาโดนนี่เอ้ยโอ้โหไปงับร่างอันนั้นเหรอร่างอะไรวะร่างปลอมโอ้ตายแล้ว กลับมาก่อนกลับมาก่อน โอ้โหเป็นงับร่างปลอมในแคมป์เมื่อกี้เนี่ย ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ งับเข้าไป ร้ายเขาแท้นะครับอือหือพ่อหนุ่ม ฮันโซ ร่าง อะไรเนี่ย อาจารย์สอนดี แยกร่างออกมาเห็นมีตัวกำลังจะตายนะครับในป่านี้ โอ้โหไม่โดนงับเข้าไป ตีตีตีลูกน้ำลูกน้ำจะไปไหนลูกน้ำลูกน้ำจ้าโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห ล่วงครับทุกคน ตัดมาอีกจังหวะนี้แยกร่างออกมาอวิจงจะเป็นนินจา มานี่ก่อนงับเข้าไปป้องป้องป้องโอ้โหไม่ตายโอ้ยมันแปลงร่างเป็นมังกร งั้นก็ปล่อยมันไป ไว้เจอกันใหม่ ตัดมาจังหวะนี้คุณครูมาแล้วจ้าไปไหนจ้า มานี่หน่อยเอ้ยไอ้นี่จะตายเนี่ย ฟันฟันฟันเรียบร้อยโป้งดาบฉะทำงาน รู้เรื่องแยกร่างออกมาเห็นไอ้ตัวนี้กำลังจะตายเริ่มจะตายเริ่มเต็มอยู่งับเข้าไปเรียบร้อยทีเดียวรู้เรื่อง ก็บอกแล้วว่ามันโคตรโกงนะครับทุกคนต้นเกมอะโกงมากครับแต่ว่าท้ายเกมก็ไม่ไหวเขาหรอก สู้เขาไม่ได้ แต่ว่า ตอนนี้อ่ะทีมเราก็น่าจะนำแล้วนะสิบเจ็ดต่อเก้า โอเคก็ถือว่า นำเยอะมากเลยละ แล้วก็ฟาร์มกันต่อนะ ฟาร์มอย่างเดียวนะจังหวะนี้ เดี๋ยวค่อยหาคิวที่หลังตอนนี้ก็ได้มาสี่แล้วอืม <coughs> แยกร่างออกมาเห็นโอเดตอยู่ตรงนี้เอ้ย เอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ก็เลย ลูกน้ำที่ไหนลูกร้ายลูกน้ำใจ งับเข้าไปไอ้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 ตาย ไม่ตายนะจังหวะนี้ร่างต้น จะจะลอยไปเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยกลับมา อวิจงจะไปไหนวะโหยมีเมียนติถ้ามีอันติแน่ อืมไม่ไหวแล้ว มาครับจังหวะนี้ งับเข้าไป ต้มแตกหนึ่งแตกสอง นี่ แตกสามอื้อหือโคตรโคตร
เก่งมาก
เก็บสามไปเมื่อกี้เนี่ยพี่เขาบอกว่าเก่งมากเลยก็ธรรมดาครับก็คนมันเก่งไงเนาะ โอเคไปกันต่อ เห็นอะไรไปแวบแถวนี้เมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าเลือดน้อย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว มาเอาบัฟดีกว่า นี่เอาบัฟเอาเลือดส่วนไหนครับ นี่เลือดเด้งมานี่เดี๋ยวครึ่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้ บวกได้ <coughs> เอาหลอดไว้แล้วกันเห็นเพื่อนตีอยู่เมื่อกี้เนี่ย มาได้หลอดมาหนึ่งตัวแล้วก็แยกล่างมา ปึ๊บ ปาดปาดปาดอุ้ยจะตาย งับเข้าไปไอ้ไอ้ไอ้อื้อหือ นิดเดียว เลือดหมดก่อนเมื่อกี้เนี่ย งับเข้าไป ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆไม่กลับก็ได้ครับอย่างวันนี้ รออันติก่อนแป๊บนึง อาวิจง แยกร่างมาเห็นอาวิจงอยู่ตรงนี้ งับไป งับเรียบร้อยล่วง มาดิเจ๋มาดิเจ๋ บอกแล้วว่าจะมาแบกพี่เขานะครับ เกมแรกพี่เขาแพ้นะครับ เกมนี้ มาแบกครับ มาแบกหรือมาเป็นภาระก็ไม่รู้ แยกร่างมาเห็นแทงตัวนี้กำลังจะตายไอ้ม้า ไอ้ม้ากำลังจะตายม้า จะตายหรอนี่ไงเรียบร้อย มาดิเจ้า ม้าโดนงับเมื่อกี้เนี้ยเรียบร้อยเลย ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เกมเราก็น่าจะนำอยู่ตอนนี้ยี่สิบห้าต่อสิบสอง แยกร่างออกมา มีตัวไหมแถวนี้เห็นอาวิจงอยู่ตรงนี้ ไม่โดนอือหือ งับเข้าไปไอ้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  อือหือ ร่างจะลอยไปเมื่อกี้เนี่ยเลยกลับมา เอาบัฟต่อเลยนะ ฟาร์มไปแล้วก็ตีไป ไอตัวนี้มันฟาร์มเร็วอยู่แล้ว เพราะว่ามันงับเอา มาพุ่มตรงนี้แยกร่างออกไป จะมางับตัวนี้ โอ้โหยังไม่ได้งับเลยตายก่อน งับไปตัวนี้ก็ได้มาดิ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  ลอยโอ้ยพญานาคลอยมา หนีก่อนอย่าเย็นพญานาคโอ้ไม่ไหวครับทุกคน ตายให้พญานาคครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห พญานาคเป็นมังกรมังกรเป็นพญานาคหรือว่ากระปอมอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่า ตัดไปตอนที่เกิดเลยแล้วกัน โอเคเกิดแล้วก็มาขี่มงขี่เมฆกันนะครับทุกคน ก็มาเอาบัฟแดงต่อเลยแล้วกัน เราขึ้นไปหาเพื่อนนะเพราะว่าเห็นเพื่อน นั่นอยู่เมื่อกี้เนี่ย เห็นเพื่อนบวกอยู่ มา มาแล้วครับพระเอกมาแล้ว มันอยู่ในเกียร์ โอ้ยเต็มเลยวะ โอ้โหเต็มเลยเตรียมตัวแยกร่างขออนุญาตแยกร่างมา ชะชะเข้าให้ชะเข้าให้งับเข้าไปไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหไม่ได้ครับทุกคนแม่งเอ้ย โดนมันตีแป๊บเดียว เลือดหมดหลอดนะครับ งับเข้าไปเห็นลิงมันตรงนี้ ถอยก่อนถอยก่อนมันทุบทีเดียวตุยนะเนี่ย กระบองมันแรงกระบองมันแรง มา เห็นอีกแล้วแยกร่างออกมา ทีนี้ งับไม่ได้หรอนี่ไงแตก งับไม่ได้หรอมานี่งับร่างปลอมไปเลยไม่สนใจ ตอนนี้ของก็เต็มเลยนะ งับเข้าไป มาเรื่อยๆโอ้โหเลือดเด้งแม่งเฮ้ยอะไรลอยมาเมื่อกี้เนี่ย ลิงลอยมา เรียงร่างมาเลยด้วยกัน เอาไอ้ลิงเลย งับลูกน้ำก่อนนะครับลูกน้ำตายไหมไม่ตาย งับไอ้ตัวนี้ได้ไหมงับไปงับไปไหมงับ งับเข้าไปเรียบร้อยแตกอ้าว เรียบร้อยโดนดักพุ่มเรียบร้อยลืมดูเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห โหเด็ด เอามันดิเอามัน นี่ไงเรียบร้อยดักพุ่มเหรอ เพื่อนจัดให้บอกเลยว่าโหดฉัดรัสเซียมากเลย โอเคเกิดมาแล้วก็เห็นเพื่อนตีหลอดนะครับมาเอาหลอดเลยนะ นี่หลอดตัวที่สอง สตันอีก เรียบร้อยได้มาอย่างชิวๆเลย และคือจังหวะนี้ตัดสินใจพลาดมากครับทุกคน เวลาอะไรอะไรวะอันติกำลังจะคูลดาวโอ้โหผมรีบเข้าไปเกิน ร้อยโดน ตายเลยเฮ้ยแต่ว่าอะไรแปลกๆอะไรแปลกๆเฮ้ย แตกได้เลยอ่ะ เรียบร้อย มีอะไรแปลกๆเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยเลยชนะนะครับ ก็ว่าจะมาแบกพี่เขา แต่ พี่เขาได้ เอ็ม นะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับบ๊ายบาย